ค่ะ วันนี้ก็ทำแจ่วปลาร้านะคะ แจ่วปลาร้าหอมๆนัวๆค่ะ มีไข่ต้มแตงกวานะคะ เอาแจ่วปลาร้ามาฝากนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พรพิมล ชาแนล ก็จะมาทำแจ่วปลาร้านะคะ แจ่วปลาร้าเดี๋ยวเราจะมาคั่วพริกก่อนนะคะ ก็มีพริกแดงจินดา แล้วก็หอมแดง แล้วก็กระเทียม มะเขือเทศสองลูกนะคะ พริกแดงจินดาก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ หอมแดงก็เหมือนกันนะคะ ปอกเปลือกกระเทียมก็ปอกเปลือกออกนะคะ แต่ไม่ต้องปอกปอกหมดก็ได้นะคะ เหลือไว้นิดหน่อยค่ะ ต่อไปแล้วก็ไปคั่วพริกกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็เอาพริกลงไปคั่วได้เลยนะคะ พริกกระเทียมหอมแดงนะคะ ลงไปคั่วนะคะ เราเอามะเขือเทศลงไปด้วยนะคะ คั่วไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้ทุกอย่างนิ่มนะคะ ให้ทุกอย่างนิ่มสุกดีเลยนะคะ คั่วด้วยคั่วพริกด้วยไฟอ่อนๆนะคะ คนอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้นะคะ เดี๋ยวพริกจะไหม้ก่อน เราต้องคนอยู่ตลอดเลยนะคะ พริกกระเทียมหอมแดงก็จะได้สุกทั่วๆกันนะคะ แล้วก็จะได้ไม่ไหม้ด้วยค่ะ ตอนนี้เริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็คั่วพริกสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ สุกเรียบร้อยค่ะ มะเขือเทศก็สุกแล้วค่ะ ต่อไปแล้วก็ไป ตำแจ่วกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มา ตำแจ่วกันเลยนะคะ ใส่ ใส่พริกลงไป พริกกระเทียมหอมแดงนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ มะเขือเทศเราจะเอาใส่ทีหลังนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ก็ตำให้ละเอียดเลยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ กินกับข้าวเหนียวข้าวสวยนะคะ ได้หมดเลย อร่อยเหมือนกันเลยนะคะ บางคนก็ชอบกินกับข้าวสวยนะคะ คลุกข้าว บางคนก็ชอบข้าวเหนียว แล้วแต่เลยนะคะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ ค่ะ ก็ตำละเอียดแล้วนะคะ ต่อไปก็ใส่มะเขือเทศค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ เอาไม้ตีพริกนะคะ เอาสากนะคะ เรียกสาก สากแล้วก็แค่กดๆนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แจ่วปลาร้าหอมๆนะคะ ไปเราก็ปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วยมะนาวนะคะ บีบมะนาวลงไป ไม่ต้องเยอะนะคะ แค่นี้พอค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าหนึ่งช้อนครึ่งนะคะ น้ำปลาร้าแล้วก็ ก็น้ำปลานิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยพอนะคะ เดี๋ยวจะเค็มเกินนะคะ แล้วก็ชิมรสดูค่ะ ชิมรสดูก่อน อืม รสชาติแซ่บมากๆเลยค่ะ แซ่บมากเลย แล้วก็เติมมะนาวอีกนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็ใส่นี่ลงไปนะคะ ผักชีค่ะ ผักชีหอมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ผักชีหอมหรือใครจะใส่เป็นต้นหอมก็ได้ค่ะ หรือว่าผักชี เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แจ่วปลาร้าแซ่บๆนะคะ นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อย แซ่บๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แจ่วปลาร้าค่ะ แซ่บๆหอมๆเลยนะคะ นัวๆค่ะ นี่เลยค่ะ ผักเราก็มีแตงกวานะคะ แตงกวาแล้วก็ไข่ต้มนะคะ กินคู่กันค่ะ แล้วก็จัดวางนะคะ จัดวางแบบนี้เลยนะคะ กิน กินคู่กันค่ะ แตงกวาไข่ต้มนะคะ มาค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ แซ่บๆค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ